เป็นวันเกิดหรือวันพิเศษอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ มีเพื่อนมาจากกรุงเทพก็เลยพามาใส่บาตร
เทพมหานคร
ยืนยืนก็ได้นะครับ ยืนเลยก็ได้นะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เออ สาธุสาธุ คุณโยมเอาภาษาสูเขียนชื่อให้ก่อนจะได้พูดถูก สามกันก็ได้ ดีไซน์ไปสองคน มันจะดีไซน์ เออ แต่มันกินมาตั้งแต่เกิดมันเนอะ
ใช่
เกิดมาก็ขนาดดีไซน์มาเลย แต่ว่า ร้อยคนมีหนึ่งคน
เออเก่งมากมันใส่ชื่อ
เขียนไว้ด้วยนะ
บอกที่ใส่ เออ
เออ
ไม่เอาหรอก
อ่าอ่า
อ่าของหมดอ่ะได้ค่ะ
อ่าสาธุสาธุ เชิญนั่งโซฟาเลยนะ
ได้
วันนี้ วันนี้เป็นวัน
จับกล้องครับ
สองครั้ง วันนี้เป็นวัน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยมเพชรรัตน์ เหลากลม นางสาวพิมพ์วลันสุภกิจริน มาทำบุญตักบาตรพร้อมด้วยสะพานบุญให้ออกนามวันนี้ก็ได้บุญเต็มเท่ากันแล้วนะ ตั้งใจมาทำบุญวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษานางสาวเพชรรัตน์ เหลากลมนางสาวพิมพ์วลันสมเกตริน ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมทั้งสามขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกทิพาลาติกรรมทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามมณิโชติรโสยถาม
ติโยวิวัช
ชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที ยุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุหลวงพ่อกินแปลงปกปักรักษาตนโยมทั้งสามนะตั้งจิตตั้งใจมา ทำบุญตักบาตรก็มีเพื่อน สหายพันสหายมาจากกรุงเทพมหานครมาเยี่ยมเพื่อนที่ อุบลเนาะ ก็มาทำบุญยัง ชวนมาทำบุญด้วยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้ายินแปลงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขสาธุสาธุ กัมพูกัมพู เหลากลมนี่เคยมานะเหลากลมนี่เนาะ
มาบ่อย
ใช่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 สาธุสาธุ